เฮ้ย ทำได้ไงอะ
เชิญท่าน
ที่นี่คือ
ที่นี่คือบ้านของข้า
แล้วฉันมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ด้วยพลังจิตของข้า ที่ผ่านมาข้าไปหาเจ้าได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ที่นี่ จิตของข้าจะมีพลังแข็งแกร่งกว่าตอนอยู่ในโลกของเจ้า ข้าจึงเชิญเจ้ามาที่นี่ จะได้คุยกับเจ้าได้นานๆ เชิญ
หมิ่งแท้ๆ เฮ้ย
ชามาแล้วขอรับคุณชาย
ขอบใจเจ้ามาก ออกไปได้
คุณชายต้องการให้ข้านั่งจิบชาเป็นเพื่อนหรือไม่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเกรงใจ
ออกไปได้
ตามนั้น
เขาไม่เห็นฉันใช่ไหม
ใช่ เหมือนนี่คนในโลกของเจ้า ก็มองไม่เห็นข้า
เหมือนผีเลยอ่ะ อืม ชาหอมจัง
นี่เป็นชาหลงจิงจากซีหู ดื่มแล้วร่างกายสดชื่น อายุยืนยาว
เพราะชาเขียวเนี่ยมีสารของกลุ่มโพลีฟีนอลที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ได้ด้วย
<coughs> เจ้าดูเฉลียวฉลาด น่าจะเป็นผู้ช่วยที่ดีได้แน่ แต่ว่าก่อนอื่น
ฉัน เฮ้ย ทำได้ไงอะ
ข้าคิดที่เจ้าแต่งกายให้เรียบร้อย ถึงไม่มีใครเห็นเจ้า ลำพังข้าเห็นคนเดียว เจ้าควรแต่งกายให้เหมาะสม
คุณคิดเปลี่ยนเสื้อผ้าฉันได้งั้นคุณก็คิดให้ฉันโป๊ไม่ใส่อะไรก็ได้งั้นหรอ
ก็ยอมได้
โอ้ my god
ฝากติดตามละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังได้ฟรี แบบครบทุกตอนทางแอปวันดีที่เดียวครับ